ขอต้อนรับพี่น้องนะครับ ทุกหม่องทุกบอนทุกชมรมทุกทีมงานนะครับมื้อนี้อยู่กับผมนะครับ ช่องภูมิภูจองดั้มซิ่งนะครับผมมื้อนี้นะครับ มาสวนนะครับในโซนของศรีสะเกษของเฮานะครับ พี่น้อง มื้อนี้นะครับ มาเบิงพอนะครับผม คาดนะครับสิปลูกข้าวโพดนะครับเนื้อที่นะครับประมาณ9 ไร่กว่าครับแปลงนี้นะครับผม มาถ่ายพี่น้องเบิงนะครับสำหรับรถในตำนานนะครับ พี่น้องรถในตำนานครับผม ที่อยู่ไกลๆพุ่นครับรถในตำนานนะครับ เป็นดอยนะครับยี่ห้อดอยนะครับ รุ่นนี้นะครับ ออกมาคู่กันกับ 66006นะครับผมเป็นของรถฟอร์ดนะครับผม แต่ว่ารุ่นนี้นะครับพี่น้อง สิแฮงกว่ารถฟอร์ดอยู่นะครับผมเพราะว่า รหัสของเพิ่นก็คือ D68 นะครับผม จะแฮงกว่ารถฟอร์ด 6006อยู่ครับ8แฮงกว่านะครับผมเป็นรถในตำนานนะครับ เป็นรถในตำนานนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับพี่น้องอาจจะ บ่เคยพ้อนะครับผม เพราะว่า จะเล่นเป็นบางโซนนะครับผมรุ่นนี้นะครับผม เป็นรถนะครับที่ ระบายความร้อนโดยออยนะครับออย ในการระบายความร้อนนะครับผม ตัวนี้นี่ครับโดยพอนะครับ จะเล่นเป็นบางโซนนะครับ จะเล่นเป็นบางโซนนะครับ ที่ทำการคาดเนาะพี่น้องเนาะ ทำการคาด โดยคาดนะครับไทยประดิษฐ์ครับพี่น้อง ไทยประดิษฐ์ครับ สำหรับเครื่องยนต์นะครับ บ่ต้องห่วงนะครับเรื่องของความทนนะครับผม เรื่องของความทนนี่ทนอีหลีครับผม เป็นแบรนด์นะครับของแท้นะครับจากประเทศเยอรมันนะครับพี่น้อง ของแท้จากประเทศเยอรมันนะครับ ขับโดยคุณพ่อนะครับ ขับโดยคุณพ่อนะครับ เสียงนี่ครับกระหึ่มครับพี่น้อง เสียงนี่กระหึ่มครับผม คุณพ่อเพิ่นมีนำกันนะครับสองลำนะครับ สองลำนำกันนะครับ มาถ่ายพี่น้องในเบิ่งนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับบ่ได้ลงพื้นที่ของทีมงาน NTD ครับผม ผมมาต่างจังหวัดนะครับผม ฝากพี่น้องนะครับกดติดตามนะครับกดถือใจนำกันแน่นะครับ เพื่อเป็นแรงเอิกแรงใจนะครับ ให้ช่องภูจองดั้มซิ่งนะครับ ได้มาถ่ายทำได้มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ สำหรับนะครับเนื้อที่แปลงนี้นะครับ ก็จะทำการนะครับ คาดพี่น้อง คาดให้มันเรียบนะครับ แล้วก็ทำการปลูกข้าวโพดครับ ช่วงนี้นะครับผมอยู่ในโซนศรีสะเกษครับผม อยู่ในโซนศรีสะเกษนะครับ มาขอติดตามนะครับสำหรับดอยนะครับ เพิ่นก็ออกมาอยู่นะครับแบรนด์ของเพิ่นนะครับ แต่ว่าสู่ เจ้ารถสมบ่ได้ครับ ในเรื่องของ คุณภาพนะครับ บ่ลื่นกันนะครับ คำว่ารถนี่บ่ลื่นกันครับ ครับโดยคุณพ่อนะครับ แบรนด์นี้นะครับเหลือหน่อยครับ การภาพนะครับ รหัสเครื่องยนต์นะครับ D68 ครับพี่น้อง เครื่องยนต์นะครับ สำหรับ คันนี้นะครับ30 กว่าปีครับ30 กว่าปีนะครับผม ส่วนมากนะครับพี่น้องจะเฮ็ดเป็นรถคีบอ้อยครับพี่น้อง จะเฮ็ดเป็นรถคีบอ้อยกันหลายครับผม ระบบเกียร์ก็ เป็นเกียร์นะครับ 2x8 นะครับ คือกันกับ รถฟอร์ดครับ คือกันทุกอย่างครับพี่น้อง คือกัน แตกต่างกันนะครับในเรื่องของแบรนด์นะครับ ส่วนดอยรุ่นนี้นะครับ นำเข้ามาขายในเมืองไทยนี่ผมบ่แน่ใจนะครับผมเพราะว่า มันโดนแห้งครับ มันโดนแห้ง แต่ว่า มีเฉพาะ เพลาเดียวครับพี่น้อง ถ้าเป็นสองเพลานี่ มีบ่กี่คันนะครับในไทยนะครับ บอกง่ายๆนะครับถ้าเป็นรถก็เป็นรถเก็บครับพี่น้อง เป็นรถเก็บครับ จะเห็นกันบ่ได้บ่อยนะครับ สีเขียวมีนำกัน2แบรนด์นะครับผม จะเป็นในงานของ จอห์นเดียร์นะครับ ในเรื่องของจอห์นเดียนะครับ จะเป็นสีเขียวนะครับ จะเป็นสีเขียว เข้มกว่านี้ครับพี่น้อง เพิ่นว่าให้ไปเอาอีกขั้นหนึ่งนะครับ ฝากกดติดตามน้ำครับ กดแชร์น้ำให้ผมแน่นะครับ เดี๋ยวเขาไปเบิ่งไกลๆนะครับว่าเป็นแนวใดนะครับ แม่กำลังมาครับเพิ่นมา ตาหน้าครับ เดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆนะครับ ระบบเครื่องยนต์นะครับ ว่า ระบายความร้อนด้วยออยนะครับ หนึ่งเดียวนะครับหนึ่งเดียวนะครับ แม่กะมาคือกันครับมาตาหน้านะครับเนาะมาเบิ่งนะครับ คุณพ่อนะครับ เป็นคนขับนะครับผม เนี่ยครับ เครื่องยังแห้งพี่น้องเครื่องยังแห้ง เครื่องยังแห้งครับ เป็นแบรนด์แท้ครับของเยอรมันครับ เป็นแบรนด์แท้เด้อพี่น้องเด้อ นี่คือออยครับ ออยนะครับอยู่ตรงนี้นะครับระบายความร้อนนะครับ เครื่องนะครับแน่นเมิดครับ ระบบเกียร์นะครับ ลักษณะจะคือกันนะครับกับ จอห์นเดียนะครับแต่ว่า สีจะแตกต่างกันนะครับพี่น้อง มาเบิ่งท่อนท้ายครับพี่น้องท่อนท้าย ท่อนท้ายนะครับ รุ่นนี้ก็จะมีซึมเล็กน้อยนะครับผม สำหรับอายุการใช้งานของเขาครับพี่น้อง ท่อนท้ายนะครับ ต้องเยิ่มครับรุ่นนี้ต้องเยิ่มครับ แบรนด์แท้นะครับ หาเบิ่งได้ยากครับพี่น้อง หาเบิ่งได้ยากนะครับ ติดตามนะครับช่องภูมิภูจองดั้มซิ่งครับ จะมีหลายๆนะครับคลิปนะครับที่แปลกๆนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ เบิ่งสวดทรงองค์เอวครับพี่น้อง สวดทรงองค์เอวนะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ คล้ายกันครับ เดี๋ยวอีกคลิปหน้านะครับพอกับผมนะครับอีกขั้นหนึ่งนะครับ จะทำการปลูกแปลงนี้นะครับ จังไหนนะครับพี่น้องฝากกดติดตามนะครับ กดแชร์กด Subscribe ผมในเด้อครับ พอได้เฮ็ดช่องต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ครับพี่น้อง